สวัสดีครับเพื่อนผู้ใหญ่ชายสมาคมสร้างคุณค่าในประเทศไทยทุกท่านครับพอดแคสต์ชุดพื้นฐานพุทธธรรมเพื่อสร้างคุณค่าตอนนี้ขอเสนอเรื่องข้อพิสูจน์สามประการ ซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคำสอนใดที่ควรเชื่อถือและประชาชนทุกคนสามารถยึดถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและมีความสุขสมบูรณ์ได้ครับข้อพิสูจน์สามประการนี้ประกอบด้วยข้อพิสูจน์ทางเอกสารข้อพิสูจน์ทางทฤษฎีและข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริงครับ ข้อพิสูจน์ทางเอกสารหมายถึงปรัชญาคำสอนของศาสนาซึ่งจะต้องมีคัมภีร์หรือบันทึกที่ศาสนานั้นๆยึดถือเป็นรากฐานเป็นหลักฐานรองรับ เกี่ยวกับเรื่องนี้พระนิชิเรนไดโชนินเขียนไว้ว่า
พึงรับสิ่งที่สอนไว้อย่างชัดเจนอยู่ในพระสูตร แต่ทิ้งสิ่งที่ไม่มีข้อพิสูจน์ทางเอกสาร
ครับดังนั้นปรัชญาคำสอนที่ไม่มีข้อพิสูจน์ทางเอกสารรองรับจึงเป็นได้แค่เพียงแค่การตีความหรือความคิดเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งในกรณีของพุทธธรรมปรัชญาคำสอนทั้งหมดจะมีพระสูตรหรือคำสอนของพระศากยมุนีพุทธรองรับ และสำหรับสมาคมโซคาข้อพิสูจน์ทางเอกสารก็คือธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินที่ท่านได้ปฏิบัติและแสดงแก่นแท้ของสัทธรรมปุณฑริกสูตรออกมาเป็นรูปธรรมครับ ส่วนที่สองคือข้อพิสูจน์ทางทฤษฎีหรือข้อพิสูจน์ทางด้านเหตุและผลหมายถึงปรัชญาคำสอนและคำยืนยันต่างๆของศาสนานั้นๆต้องมีความสอดคล้องกับหลักเหตุผลและตรรกะ พระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่า
พุทธธรรมคือหลักเหตุและผล
พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินนั้นให้ความเคารพและเชิดชูคุณค่าของเหตุผลเสมอ ดังนั้นพวกเราจึงไม่ควรยอมรับข้อโต้แย้งหรือการตีความที่ไม่สมเหตุสมผล และข้อพิสูจน์ที่สามซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็คือข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริงหมายถึงการที่ผู้ปฏิบัติมีความเชื่อและปฏิบัติตามปรัชญาคำสอนของศาสนาจนปรากฏผลดีต่อชีวิตและการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้ปฏิบัติและยังส่งผลดีต่อสังคมอีกด้วย ศาสนาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องนามธรรมแต่มีผลกระทบอย่างสูงต่อชีวิตผู้คนเราจะสามารถตัดสินความเหนือกว่าด้อยกว่าและความตื้นลึกของศาสนาได้จากข้อพิสูจน์ทางความจริงนี้ พระนิชิเรนไดโชนินเขียนไว้ว่า
อาตมานิชิเรนเชื่อว่าเกณฑ์ที่เหมาะสมที่สุดในการตัดสินเทียบเคียงบุญกุศลของหลักธรรมทั้งหลายได้แก่ ข้อพิสูจน์ทางเหตุผลกับข้อพิสูจน์ทางเอกสาร และสิ่งที่มีค่าเหนือกว่าข้อพิสูจน์ทางเหตุผลและข้อพิสูจน์ทางเอกสารก็คือข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริง
ครับ ดังคำประกาศที่ชัดเจนนี้ พวกเราจะเห็นว่าพระนิชิเรนไดโชนินให้ความสำคัญต่อข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริงยิ่งกว่าข้อพิสูจน์อื่นใดทั้งหมด ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเป้าหมายดั้งเดิมของพุทธธรรมนั้นก็คือการช่วยให้ประชาชนมีความสุขนั่นเอง ศาสนาไม่อาจเป็นศาสนาที่เชื่อถือได้อย่างแท้จริงถ้าขาดข้อพิสูจน์ข้อใดข้อหนึ่งของข้อพิสูจน์สามประการ เปรียบได้กับยารักษาโรค การที่เราจะมั่นใจในความปลอดภัยรวมถึงเชื่อว่ายานั้นจะมีประสิทธิภาพในการรักษาได้ก็จะต้องเป็นยาที่มีรายละเอียดและสรรพคุณของยาเป็นข้อพิสูจน์ทางเอกสารต้องมีหลักวิชาที่ถูกต้องในการผลิตยาที่มีประสิทธิภาพซึ่งก็คือข้อพิสูจน์ทางทฤษฎีและเมื่อใช้ยานั้นแล้วก็ต้องมีผลลัพธ์ในการบรรเทาอาการเจ็บป่วยตามสรรพคุณที่ระบุไว้ได้จริงนั่นคือข้อพิสูจน์ทางความเป็นจริง เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงนี้แล้วจะเห็นได้ว่าพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินเป็นศาสนาที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงและเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งทางทฤษฎีและทางความเป็นจริงและช่วยให้ประชาชนหลุดพ้นจากความทุกข์สามารถพบเส้นทางการดำเนินชีวิตที่มุ่งตรงไปยังความสุขสมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ทุกท่านสามารถศึกษารายละเอียดของเนื้อหาในตอนนี้ได้จากวารสารสร้างคุณค่าฉบับเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หน้า สามสิบเก้าถึงสี่สิบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ